สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงัวงามเก่าแล้วครับมื้อนี้พญเดก็สิพาพี่พาน้องมาชมกีฬาพื้นบ้านครับม่วนๆมันๆครับเตะกับปีดครับมื้อนี้ ติดตามพญเดมาได้เลยครับ
1 2 3เตะครับ โต้ คุณเลยคุณเลยคุณเลยโอ้ย เกียรติเมตร93ครับเขียนไว้นะครับ เกียรติเมตร93
คนที่สอง
เอามาเบิ่งพี่น้องเออเดี๋ยวหน่อยเจ้าหุ่มนั่นแหละเด้อ
แม่บุญห้องหัวนอกขอเสียงปรบมือต้อนรับแม่บุญห้องหัวนอกด้วยครับ
นักกีฬาดี เอากีฬาพื้นบ้านนะครับกีฬาพื้นบ้านเตะปิ๊บนะครับดีก็เตะผัวพี่น้องเตะปิ๊บได้เงินนะครับ
แม่บุญห้องหัวนอก
ขอให้จงโชคดี
นั่น
เอา
บรทก
เตรียม3 2 1เตะ โต้ หวากระเด็นกระดอนนะครับ
ครับ
ได้990เมตร
แม่บุญห้องเดี๋ยวเห็นผิดว่าเป็นหนากำนันเตะยางแห้งเลย ปรบมือให้แม่บุญห้องเนี่ย
ได้เท่าไหร่3 เมตร เท่าไหร่ผู้ใหญ่บ้านนี่
เอาแม่บุญห้องหัวนอก
4 เมตร 36ครับ โอ้แม่ขาวมานำครับแม่ขาวแซงแม่ขาวนำหน้าครับแม่ขาวนำหน้า นะครับ กระเทนนะครับ
ต่อไปแม่พงพุทธงามลมแม่น้อยแม่น้อยขอเสียงทีมงานแม่น้อยนะ
จูอาทีมงานจูอาอยู่ใส่ทีมงานจูอา
มาแล้วมาแล้ว
จูอาจูอา
ใส่กางเกงสีส้ม
เอา จูอาขึ้นหาแล้ว เตรียม3 2 1เตะ ตู โอ้ย <laughs> ลื่นกันน้อยหน่อยเวียนเป๋กัน <laughs>
โอ้ย
เอาทีมงานจูอาครับทีมงานจูอา
ระวังเป็นครั้งเลย
เอา
เบิ่งเด้อท่านผู้ใหญ่บ้าน ได้จักเมียดจักเส้น
4 เมตร 99ครับ ทีมงานจูอาครับเมียขาวอยู่พี่เด้อ เมียขาวอยู่ไกลอยู่เด้อแม่หมอนครับแม่หมอน
เอา แม่สายสมรแม่สายสมร
แม่หมอนขึ้นห้านเลยครับแม่หมอนขึ้นห้าน
นี่ล่ะเตะมาเตะอ้อมน้อย
เอาฟังเสียง ฟังสัญญาณนะครับเด้อ
ยังฮือสูงหลายเท่ายังฮือสูงหลาย
เอาฟังสัญญาณนะครับนี่มั่วถอยมาดู ฟังสัญญาณนะครับ3 2 1เตะ โอ้ โอ้ เอาไหมครับเอาไหมมันต่ำ
เอาไหมเอาไหม เอาพี่น้องออกข้างๆกันเด้อ
เอาไหม
พี่น้องไม่ต้อง
อย่าบอกครับอย่าบอกนี่โม่ถอยลูก
พี่น้องส่วนอยู่ข้างๆออกสะก่อนกองเชียร์นะครับ
โอ้ยกองเชียร์คือหลายแต่กองเชียร์แม่หมอเนี่ยนี่โม่ถอยมาลูกเอาฟังสัญญาณใหม่นะครับครั้งที่สอง 3 2 1เตะ โอ้ ได้มาแล้วเป็นอันดับสองนะครับคิดว่าจะเป็นอันดับสองอยู่นะครับมีสิทธิ์ได้เงินรางวัลนะครับ มีสิทธิ์ได้เงินรางวัลนะครับ มีสิทธิ์ได้นะครับ เอากรรมการวัดนะครับ วัดความยาวได้เท่าไหร่ครับ5 เมตร 99นะครับ5 เมตร 99เขียนไว้เด้อ นะครับ โอ้แม่ขาวยังน้ำดงเลยแม่ขาวเนี่ยสมปลูกมันอีหลีวะ
คุณจอมศรีโพพร
เอาเป็นแต่น้อคือกลับเห็ดปวกนี่คือกันบ่เอาฟังสัญญาณกรรมการประสิทธิ์ไปเด้อจะเฝ้าเด้อ เอาถอยออกลูกถอยออกก่อน
คิดเห็นพยพรบางคำพี่ก็ได้หนึ่ง
เอา 3 2 1เตะ โอ้ ที่มอออกลูกโอ้ อันนี้มานำมาแล้วเป็นอันดับสองแล้วครับเอามีผู้คิงแล้วได้ป่ะเนี่ย นี่โม ได้ เท่าไหร่ก่อน6 เมตร 76นะครับมาเป็นอันดับสองอยู่แม่ขาวเป็นอันดับหนึ่งนะครับโอ้แม่ขาวเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ เอา
เมขาวเตะผัวดีติ
ต่อไปครับนักกีฬาคนต่อไป ประกาศ
ไม่ใช่เหลี่ยมทอง
เอา ไม่แล้วว่ามีแหลมทองเนี่ย กี่เอา
ขอเสียงต้อนรับมีสมพงษ์แหลมทองการแพทย์นะ
แหลมทองการแพทย์นะครับนักกีฬาจากโอลิมปิกนะครับ
<laughs>
นักวอลเลย์บอลนะครับ นักวอลเลย์บอลคนแรกที่ไปทำสถิติที่ฝรั่งเศสมาได้นะครับแหลมทองการแพทย์ ฟังสัญญาณนับครับเด็กน้อยออกลูก ฟังสัญญาณครับ
มี
เตรียม
แหลมทองมีพี่เลี้ยงหลายโพด
3 2 1เตะ โอ้ โอ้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 กับเมียขาวไปเลยเนาะปะเนี่ย ยังแพ้เมียขาวอยู่เอามาเป็นอันดับสองแล้วขึ้นมาเรื่อยๆครับขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ7 เมตร 6 เซนครับ7 เมตร 6 เซนเป็นอันดับสองอยู่นะครับ ยังเป็นอันดับสองอยู่ นะครับ แม่ทองเลี้ยนคนสวนแสนสวยนะครับทองเลี้ยนนะครับ สาวแหล่สาวแหล่
สาวแหล่สาวแหล่
ขอเสียงสาวแหล่นะครับ เอา บันนี้มีสิสมัครว่าไส้เด้อบัดนี้
ปัญหาเทียเตะหลุยให้เตะไม่เด้อ
เอามันบ่หลุยดอกลาเนี่ย
สายเสียงทีมงานท้องเรียนขอเสียงทีมงานท้องเรียนเนี่ย
เอาฟังเสียงคณะกรรมการนะครับ
ขอเสียงลุงเรียกเนี่ย
เอาฟัง3 2 1ไป โอ้ ทีมงานสาวแหล่
กลัวแล้ว
สาวแหล่นะครับสาวแหล่
กลัวมันที่มีผู้บ่าวหลายมันสูญแห้ง
สาวแหล่คาดว่าสิมาอ่านแบบหนึ่ง นะครับ8 เมตร 36นะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านปฏิประกาศนะครับ
สุภกอง
ครับผม
ต้องเรียนเจ็บตัว บ่ได้นอนน้ำพอบ้าน9 เดือนแล้ว
9 เดือนแล้วกำลังดี
กำลังดี แม่นบ่ลุงเรียก
กำลังบ่ได้
ขอเสียงลุงเรียกเนี่ย
ว้าวน้องสาวไม่เหลียกคือกักแต่ว่าคือเก่งคือไอ้แต่ว่า
เอาหันไปท่านผู้ใหญ่สมพร
ท่านผู้ใหญ่สมพรนะครับชี้แจงกับ
รายละเอียดผู้ได้อันดับหนึ่งผู้เตะปีบ
เข้าแถวครับ
ความไกลนะครับ เชิญท่านผู้ใหญ่สมพรนะครับ
เข้าแถวนักกีฬานะครับ
เฮ้ยดอนไปใส่นอคือว่าเปิดอันนั้นเลยวะ เข้าไปใส่
พูด
ครับสำหรับ รางวัล นะครับเตะปีบ หญิงนะครับ50 ปีขึ้นไป นะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด7 คนนะครับมี คุณเมียเอาเมียแล้วเนาะเพราะว่า50 ปีคุณเมียขาวภูผานะครับเมียบัวห้องบัวนอก เมียพุทธห้องบัวนอกเมียพงพุทธงามลุ่มเมียสายสมรพรแสนเมียจอมศรีผู้พรเมียแหลมทอง เมียสมพงษ์นะครับเมียต้องเลื่อนสมศรี ปรากฏว่านะครับอันดับที่หนึ่ง นะครับ เตะได้ไกลที่สุดนะครับ8 เมตร 36 เซนติเมตรนะครับแม่ต้องเลื่อนสมศรีจาก
ตบมือนะครับ กลุ่มใหญ่เอาไปกินอีกแล้วรางวัล
อันดับที่สองนะครับ ได้7 เมตร 93 เซนติเมตรคุณแม่ขาวภูผาจากหมู่ที่4
ตัวมือไอ้คุ้มน้อยตัวแดงคุ้มน้อย
หนึ่งเดียวจากหมู่ที่4นะครับอันดับที่สอง
คุ้มน้อยตัว
อันดับที่สามนะครับ ได้7 เมตร 6 เซนนะครับคุณแม่แหลมทองการ
โอ้ กลุ่มใหญ่เอาไปกินอีกแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง
คุ้มน้อยตัวขึ้นได้พูดเดียวหนึ่งวะ
รางวัลที่หนึ่ง100 บาทนะครับรางวัลที่สอง70 บาทรางวัลที่สาม50 บาท
อย่าเสียใจนะครับเพราะเป็นอย่างนะครับเรียนสนุกสนานนะครับบ้านเฮานะครับ